ขอมือก่อน ขอมือก่อนสิ เห็นไหม พอจะถ่ายคลิปทีไรไม่เคยให้มือเลย หืม ก็คือสภาพนี้นะคะ คือไปเล่นน้ำมา ปากมอมเชีย ไม่ต้องไปแกล้งคนอื่น หืม พี่เชาหนูก็อย่าไปเล่นนะเขา เห็นไหม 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 หืม จิ๋วจะแจมด้วยเหรอลูก ให้มันเล่นกันไปพวกบ้าสองตัวนี่ สลบแล้วเหรอ สลบแล้วเหรอลูก หืม ทุเรศมากเลยเนี่ย หืม หันหัน งับงับเลย หืม เป็นฝูงไฮยีน่าใช่ไหมพี่จิ๋ว นอนนี้อีกแล้วอะ ไปนอนเลยแยกย้าย 3 ทุ่มแล้วค่ะเด็กน้อย จิ๋วมานอนมา พอแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้วเนาะ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว